มาได้คิดหอดน้องถ่าอยู่
ไผนี่
จ้า
ไผโทรมา
แกมาซื้อ
หล่านี่
ใหญ่อาย
ถุงเท้าให้น้องแล้วก็ชุด
ไผโทรมาหล่า
พี่อ้ายไปซื้อชุดมาให้น้อง
พี่อายไปซื้อซื้อ
มิลิน
งั้น
เบื้องนี้
เฮ้ย
มันมีผ้ารองข้างในมี
ไม่อยากได้ เอาเอา
ที่แบบผืนอ่ะ อุ้ย
ไปกี้เอา หมอนข้างมันลงมา
อ้ายพี่อายซื้อสูทมาให้น้องตัวนี้
ไม่สวยหรอ อุ้ยเธอไม่ชอบแต่ฉันชอบ
เธอคุยกับผู้สาวเหรอ
ไม่ คุยกับป้ายุ้ยค่ะ ป้าซื้อให้มิลินด้วย อะไรอีก เสื้อผ้าเนี่ย
ร้อยหน้ามือ
แกไม่ชอบตัวไหน
ได้ฉันเรียก
อันนี้มันเฮ็ดจั่งใดวะมันจั่งสิออก
ได้ไหมลุงเบิ่งเบิ่งใคร
อุ้ยชอบจังเลย
ชอบอันนั้น ข่อยซุ่มเก่าจนแดง
แต่ว่าฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะจ๊ะ
เอาแล้วเธอจะใส่อันไหนล่ะ
น้ำร้อนบ่
เดี๋ยวฉันเลือกก่อนเนี่ย
เธอจะใส่แบบแซ่บๆเหรอ
น้ำร้อน
ใส่แล้ว
ภาพที่เขาติดอันนั้นน่ะแหม
เฮ้ย
แนววัดหัวใจคลื่นหัวใจอิหยังนั่นแหม อืม
เอาไหน
ไก่เกิน โทฉันหาไม่เห็นอ่ะ
ไผโทรมานี่มีเรียน
อย่าอาย
เขาโทรมาหยัง
ยายไปซอปปิงก็เลยโทรมา
ช้อปปิ้ง
เอาแบบไหน
ให้น้องซอปนำ
มิลิน
ยัง
อีหลาสิเอาแบบกระโปรงหรือเอาแบบเสื้อ
เออแบบกระโปรง
กระโปรงป้า
คือบ่เอาแบบชุดที่เสียคือจั่งเจ้าของใส่ของเอื้อยน่ะคันเอื้อย
แกเอาแบบกระโปรง
ลามา
คันเอื้อยซื้อมาเจ้าของก็ญาดใส่ของเขาบาด
รู้แล้ว
สุดเยซูสุดจังไดอ่ะ
เอาเอื้อยซื้อจั่งใด
มิลินเบิ่งมา เอาเร็วๆเลือก
เดี๋ยวหาก่อนเนี่ย
เอาไหม
อันนี้ตัวเองมีแล้วแบบนี้น่ะ
อันนี้ตัวฉันมีแล้วจ้า
อันนี้ไหม
อันนี้ไม่ไป
ถามเอื้อยว่ามันบ่มีที่มันเป็นสูทบ่สูทที่เป็นเสื้อกับ
อะไรนะ
ไม่มามีอันที่เป็นสุดบอก
สูทสูทที่ถามป้ายุ้ยว่าสูทที่เป็นแยกแบบกางเกงเสื้ออิหยังแบบนี้
ชุดยังไงอะ ชุดยังไง อ๋อ มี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 จ้า
เพราะว่าสูทกระโปรงเจ้าของมันบ่ค่อยใส่
ครับ
สุดนอน
มิลินหรือเอาแบบนี้
สุดนอนเหรอ
อุ้ย เหนื่อยโพด
โอ้ยอะ
โอ้
มันซ้ำเนาะ
ตรงนี้
อ๋อไอแก โอเค
ก็ส่ำเจ้าของหั้นล่ะ
ว่างหันยายยิ้มมากมันโตหน่อยซ้ำหนึ่ง
เอาโตส่ำพี่อายนั่นล่ะพี่อายใส่
เอาโตซ้ำพี่อาย
พี่อายใส่ได้เจ้าของก็ใส่ได้
มันมีบ่ล่ะ
พี่อายฆ่าได้ละกระท่าน
อันนี้มิลินมาปะ
ไหน สวยเอา
โอ้
<laughs> สวยบ่สวย
โอ้ ได้แหละ
แม่นำไปไสก่อ
มิลินตัวน้อย
ตัดผมมาที่เลย เออ
ใช่เหรอ ได้
ไม่เหมือนตัวเองหรอก
ได้คืองามเลย
ยางยืด ไม่ใช่ มันไซส์สิบคุณนะ อะไรไซส์สิบแล้วมันเป็นไร มันเป็นไรคะป้า มันใหญ่
เฮ็ดการบ้านไปล่ะ
อืม
เอามาเฮ็ดทำแม่การบ้านในกระเป๋า
ก่อนบ้าน
เอามาให้
อั่นพี่
ต้อง
ยายกิ๊กสอนเด้อแม่บ่มีอารมณ์สอนแล้วแม่เจ็บท้อง
กิ๊กเอา
อีหลายเห็นหยังอยู่
นอนเล่นอยู่
น้องมาแต่
นอนเฝ้าน้องอยู่บอกพี่ใหญ่
มาแต่ของสิ
นอนเฝ้าน้องอยู่
บ่ ซื้อขึ้นมาเพิ่มๆสิ้
อุ ย
เอื้อยสิมานอนนำบ่ถามเอื้อยแหน่
อ่ะ ยุ่งเลย
อืม
มันบ้าน
หญิงอาย
ขอโทษ
น้องก็แบบ มันเป็นห้อง
นี่ มาคุยน้องอย่าอ่าน
เป็นยุ่งได้นี่เนาะนั่นนั่นอีหลีกิ๊กขึ้นไปพุ่นแล้ว
อยากกินข้าวไป
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับสปาเกตตี้
โอ้ย จะดีแถวะ
ฝรั่งดังแมบ
ฝรั่งโคกเนาะฝรั่งบ้านโคก
ยุ่งกิ๊กยุ่งยุ่งยุ่งหลาย
ยุงหลายอีหลี
ได้กินสปาเกตตีแถวะ
ฝรั่งที่แปลว่ามักซิดา
มันจะได้หาของตียุงมานำแหล้ว
แม่นนั่นแนวตุ้ยยุงต้องเอาไปซาดมึงหวานใส่ได้บ่
อยู่ไส
อันลูกพ่อใหญ่หนูเล่นอยู่มัน
โอเค พี่ซื้อชุดแฝด
โอเค
ป้าหนูซื้อชุดแฝดนะ เดี๋ยวมันเริ่มตรงไหนก่อนข้างในก็จะใส่ไม่ได้ ได้ ไม่ใช่ ได้ เธอเชื่อฉัน ของมิลินกับของหนูนะ ไม่ได้ทำไมใส่สองปี เด็กสองปี อ๋อใช่เถอะ
แม่แต่ว่าไปใส่
เราก็ไปนำซุมพูดซะก่อน
อืม
ออยเซ็กซี
งานบวชมื้อแลงมื้ออื่นพู้นล่ะเลาจั่ง่สิมา
น่ารัก มันไม่เหมือนกันอ่ะทู
ไม่ค่ะ
อันนี้มัน
ก็เกิดขึ้นมันคือเกิดแล้ว
เหมือน อันนี้ไหม เป็น